จังหวัดระนอง เป็นจังหวัดชายฝั่งทะเลตั้งอยู่ริมฝั่งอันดามัน พื้นที่บริเวณชายฝั่งมีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ มีสภาพแวดล้อมที่ดี เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง
ใจได้เกิดในเมืองระนอง
มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหลายชนิด
สุขสมปองเพราะระนองเราร่มเย็น
เช่นการเลี้ยงกุ้งทะเลปลา หอย
ชาวประชาล้วนทำมาหากิน
และการเลี้ยงปูนิ่ม โดยเฉพาะการเลี้ยงปูนิ่มในจังหวัดระนองนั้น
หาทรัพย์ในดินหาสินในเลทอง
ทำรายได้ให้ผู้เพาะเลี้ยงเป็นระดับต้นๆ รองจากการเลี้ยงกุ้งทะเล ปูนิ่ม คือปูที่ลอกคราบใหม่เพื่อการเจริญเติบโต เนื่องจากกระดองปูเป็นสารประกอบพวกหินปูนที่มีความแข็งแรงมาก จึงไม่สามารถยืดขยายตัวออกไปได้ เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะลอกคราบ เพื่อขยายขนาดสร้างกระดอง เมื่อปูลอกคราบใหม่ กระดองจะใหญ่เพิ่มขึ้น ผิวเปลือกจะนิ่ม การเลี้ยงปูนิ่มในจังหวัดระนองนั้น ส่วนใหญ่นิยมเลี้ยงแบบบรรจุตะกร้าในบ่อดิน พันธุ์ปูที่ใช้เลี้ยงมีขนาด แปดถึงสิบห้า ตัวต่อกิโลกรัม ควรเป็นปูที่แข็งแรง และมีอวัยวะที่ครบสมบูรณ์ พันธุ์ปูส่วนใหญ่นำเข้ามาจากประเทศพม่า ซึ่งมีราคาไม่สูงมากนัก และสามารถรวบรวมพันธุ์ปูลงเลี้ยงได้ตามปริมาณที่ต้องการ ซึ่งนำเข้าทางด่านตรวจสัตว์น้ำระนอง มีปริมาณ หกแสน กิโลกรัมต่อปี ทำให้จังหวัดระนองค่อนข้างได้เปรียบผู้เลี้ยงในจังหวัดอื่นๆ ในเรื่องของพันธุ์ปู การปล่อยปูลงเลี้ยง โดยการใช้มีดตัดเชือกมัดปูออก แล้วปล่อยลงตะกร้า และใช้ตะกร้าอีกใบหนึ่งครอบมัดด้วยเชือก ให้สามารถเปิดออกได้สะดวก ส่วนตะกร้าด้านบนจะมีรู เพื่อที่จะให้อาหาร และตะกร้าจะผูกบนแพที่วางไว้ การให้อาหาร ให้ปลาเป็ด ลูกชิ้นปลาบด หรืออาหารเม็ดในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว และจะให้อาหารวันละครั้ง หลังจากการปล่อยปูลงเลี้ยง มีการตรวจสอบการลอกคราบทุกๆ สี่ ชั่วโมง เพื่อเก็บปูนิ่ม เพราะหากปูลอกคราบไปแล้วประมาณ หก ชั่วโมง กระดองจะเริ่มแข็ง และเมื่อเลี้ยงไปประมาณ หนึ่ง เดือน ปูจะเริ่มลอกคราบจำนวนมาก การสังเกตปูลอกคราบดูได้จากการพบปูจำนวนสองตัวในตะกร้าเดียวกัน ซึ่งตัวหนึ่งจะเป็นคราบ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นปูนิ่ม ปูนิ่มที่เก็บได้จะนำมาแช่น้ำจืดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วบรรจุภาชนะ เก็บในตู้แช่แข็งที่อุณหภูมิไม่เกิน สิบแปด องศาเซลเซียส สามารถเก็บรักษาไว้ได้ในระยะเวลา สองถึงสาม เดือน ผลผลิตที่ได้ เกษตรกรจะรวบรวมนำส่งให้โรงงานวันต่อวัน บางส่วนส่งขายเองภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง สำหรับโรงงานนั้นรวบรวมผลผลิตที่ได้จำหน่ายในประเทศ และส่งออกไปยังประเทศจีน ฮ่องกง และไต้หวัน ราคาปูที่เกษตรกรนำส่งโรงงานนั้นเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผลผลิตปูนิ่มในจังหวัดระนองนั้นมีปริมาณเฉลี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ตันต่อปี มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ซึ่งสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงในจังหวัดระนองพอสมควร สำหรับฟาร์มปูนิ่มที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่ในจังหวัดระนองนั้น เก้าดาวฟาร์ม นับว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ระดับต้นๆของระนอง โดยมีคุณชวลิตธรรมสุนทรหรือโกอูด กรรมการผู้จัดการ การเลี้ยงปูปริมาณที่มากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตะกร้า และรวบรวมรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร ส่งขายให้โรงงาน รวมถึงทำการตลาดเอง ส่งขายให้ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ภัตตาคารร้านอาหารต่างๆ ทั้งในจังหวัดระนองและพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดถึงการพัฒนาเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ การใช้ประโยชน์ การนำปูนิ่มไปประกอบอาหารนั้น ผู้ประกอบอาหารสามารถทำได้มากมายหลายประการ ปัญหาและอุปสรรค ในบางช่วงพบว่าปูที่เลี้ยงตายโดยไม่ทราบสาเหตุ แต่เป็นในช่วงสั้น ซึ่งเกษตรกรจะหยุดปล่อยปูลงเลี้ยงในช่วงนั้น และถ้าเกษตรกรปฏิบัติตามคำแนะนำตามการปฏิบัติทางการเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี สำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ก็จะช่วยลดอัตราการตายลงได้ สำหรับปัญหาเรื่องพันธุ์ปู ส่วนใหญ่นั้นนำเข้ามาจากประเทศพม่า จากการสังเกตพบว่าปริมาณและขนาดเล็กลง ราคาสูงขึ้น และมีการเลี้ยงปูนิ่มในประเทศพม่าเพิ่มขึ้น ในอนาคตอาจส่งผลกระทบถึงการเลี้ยงปูนิ่มในจังหวัดระนองได้ ดังนั้นการเพิ่มผลผลิตปูทะเลในธรรมชาติ และการพัฒนาการเพาะเลี้ยงปูทะเล ให้มีขนาดที่จะนำมาทำปูนิ่ม ตลอดจนถึงการใช้เครื่องมือที่ไม่ทำลายพันธุ์ปู จับปูตามวัยและขนาดที่สมควร และการรักษาสิ่งแวดล้อม แหล่งที่อยู่อาศัยของปูทะเล ก็จะส่งผลให้มีพันธุ์ปูทะเล สำหรับการเลี้ยงปูนิ่มและสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปูนิ่มในจังหวัดระนอง อย่างยั่งยืน ตราบนานเท่านาน